อันนี้ก็ปัดเงาเพิ่มให้นิดหน่อยนะครับ มันจะมีขนแมวอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ งานก็จะเป็น งานประกอบ handmade นะครับผม ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับผม ก็ผมก็ไม่ได้เอาออกหมดนะครับ เอาออกที่มัน ใหญ่ๆ ที่มันพอลบได้นะครับ ไม่ได้ลบให้หมดนะครับ A3135 นะครับ คือรุ่นมัน ตัวนี้เป็น stainless steel high carbon นะครับผม high carbon ที่เป็น stainless steel ของจีนก็คือ 7CR13 นะครับ ถ้าเทียบเท่าทั่วไปก็ 440C ใกล้เคียงกันครับ ตัวนี้คุณสมบัติของมันก็คือ จะเป็น high carbon ก็คือมีคาร์บอนสูงก็จะแข็งนะครับ แข็งก็เทียบเท่าประมาณ 440C แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะได้มันเงาวาวนะครับ วาวกว่า 440C นะครับผม ความแข็งก็อยู่ประมาณ 58 ถึง 60 HRC นะครับ ความแข็ง full size เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 7 กว่าๆถึง 9 นิ้วนะครับผม ใบ full size นะครับ อันนี้ 7 ครึ่งนะครับผม ถึงบ้างนะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ครับผม <coughs> ความหนาถ้าวัดตรงช่วงตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณ 4 มิลนะครับผม ความหนาประมาณ 4 มิลนะครับ ด้ามตั้งแต่บ้างลงไปถึงสุดด้ามนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นนิ้วนะครับ 4 นิ้ว 2 หุนนะครับผม โอเค ก็จะเงาเงานะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงกระจกนะครับผม สไตล์ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทำออกมาสวยนะครับ ไม้แท้นะครับ ไม้โรสวูดก็ จะอารมณ์เป็นไม้รูปพรรณไม้แดงนะครับ ไม้เนื้อแดงมีลายในตัวนะครับผม ตัวบั้งมือก็จะเป็นพวก หล่อขึ้นรูปมาครับเป็นลาย เถาวัลย์หรือเถาไม้อะไรสักอย่างนะครับผม หมุดยึด2ตัวนะครับผม มาแบบนี้เลยนะครับ ท้ายด้ามมีเหล็กหุ้มให้นะครับ ก็ดีครับอย่างนี้ ขอบไม้จะได้ไม่สึกนะครับ เพราะว่ามีตัวข้างล่างเป็นเหล็กอยู่นะครับ โอเคอารมณ์ประมาณนี้ครับ สวยงามนะครับผม นี่ลงน้ำมันไปมันก็จะเงาไปด้วยนะครับ ไม้ สวยๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ก็ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมีคราบน้ำมันอยู่หน่อยๆนะครับ อันนี้รอยนิ้วผมเองนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ เป็นรอยขนแมวนะครับ จริงๆมองไม่เห็นนะครับ ถ้ามองอย่างนี้มองแทบไม่เห็นนะครับ รอยบางๆนะครับ เป็นรอยเสี้ยน ตอนที่เขาน่าจะตอนประกอบหรืออะไรสักอย่างเนี่ย มันถูกันเองตอนเขายกไปยกมาหลายๆ มีดที่มันทับๆกันอยู่นะครับ เป็นรอยเสี้ยนเนี่ยนะครับผม ก็ปัดเงาให้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ ก็ผมเข้าใจว่าเอาเท่านี้ก็พอละ ครับผม ทรงสวยนะครับ ทรงปลายแหลมเชิดขึ้นนะครับผม โอเค น้ำหนักดีนะครับ สนใจยังไงทักมานะครับ ก็ตัวอื่นก็จะเป็นตัว ซองก็จะเป็นไนลอนสไตล์ Columbia เข้าอยู่แล้วนะครับ ข้างในก็จะเป็นสอดพลาสติกแข็งมานะครับ ติดตีนตุ๊กแกนะครับ ตัวหมุดที่ย้ำไว้เนี่ย ผมก็ เอา เทปฟองน้ำแปะไว้ให้นะครับ จะได้ไม่ถลอกตอนใส่มีดเข้าไปนะครับ ก็เก็บก็อารมณ์ประมาณนี้ครับ ใครชื่นชอบหาอยู่แล้วก็ของแท้นะครับเนี่ย แล้วก็ สภาพนี้รีวิวให้ดูแล้วตัดแบบนี้ ทรงแบบนี้ถ้าชอบก็ทักมานะครับ